ฝนทำท่าจะตกก็เป็นเอาตาย ตก ตกมาไม่ถึงสิบนาทีหมดแล้ว คาดหวังอะไร กับธรรมชาติไม่ได้นะ ธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยจริงๆนะ อยากตกมันก็ตกนะ เหตุปัจจัยพร้อมมันก็ตกไม่มีเหตุปัจจัยที่มันจะตกมันก็ไม่ตกแค่นั้น นะธรรมชาติภายนอกธรรมชาติภายในอันเดียวกัน เหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับอย่างนั้น ในตัวธรรมชาติตัวธรรมชาติเนี่ยคือตัวธรรมะนะ นะ พระพุทธเจ้าจึงได้ เน้นว่า สันทิฏฐิโกนะ โอปนยิโกอย่างเงี้ยนะ เห็นได้ด้วยตนเอง นะน้อมเข้ามาใส่ตัวนะ เรื่องของธรรมะเป็นอย่างนั้น นะ ไม่ใช่เรื่องของคัมภีร์พิสดารอะไรที่ไหน หรือคำพูดเลิศหรูอะไรที่ไหนเลยนะ เป็นเรื่องธรรมชาติล้วนๆนะที่จะต้องนำมาสอนตัวเอง เตือนตัวเองบอกตัวเอง นะ ประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองนะ ถ้ามันแจ่มแจ้งด้วยตัวเองได้เมื่อไหร่นะ ก็แปลว่ามันได้เรียนรู้ธรรมะทั้งหมดแล้วนะ คือเรียนรู้ธรรมชาติทั้งหมดที่มันกำลังเป็นไปอยู่นั่นแหละ นะ อ่ะเดี๋ยวเราตอบคำถามกัน
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณแอนอเมริกา แค่รู้ออนไลน์ รายงานการปฏิบัติวันที่ แปดสิบแปด เจริญสติตลอดวัน เผลอคิด เผลอจมกับอารมณ์บ้าง เป็นขณะขณะ เวลาปฏิบัติจะอาราธนาศีลและนั่งสมาธิตอนเช้าตรู่ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง ตอนบ่ายเฝ้าคุณแม่อยู่ที่บ้าน คุณแม่ดึงสายอาหารที่ใส่ทางจมูกออก สติก็เข้ามาอยู่กับตัว ค่อยๆคิด ค่อยๆจัดการจนหาทางเรียกพยาบาลมาใส่สายอาหารกลับไป สังเกตอารมณ์ที่สงบ มีกังวลแทรกเป็นช่วงๆ ขอเรียนรายงานการปฏิบัติเพียงเท่านี้ค่ะ
ดีแล้วเอาคุณแม่นั่นแหละเป็น อาจารย์สอน กรรมฐานนั่นนี่นะ นะโดยเฉพาะในช่วงที่ ต้องดูแลแบบประคับประคองเนี่ยนะ นะก็คือทำไงก็ได้ให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด นะพออายุมากแล้วเนี่ยรักษายังไงก็ไม่หาย มีแต่จะเสื่อมไปเรื่อยๆทำยังไงถึงจะเสื่อมอย่างมีคุณภาพนะ นะให้ท่านสะดวกสบายมากที่สุดนะในขณะเดียวกันผู้ดูแล ถ้าวางใจไม่เป็นก็จะเครียดมากเลยนะ นะมันก็เอาคุณแม่นั่นแหละเป็นเครื่องมือในการสอนใจตัวเอง นะ เพราะว่าส่วนมากท่านก็มักจะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะถ้ามีอาการอย่างเงี้ยนะ นะอยากจะดึงสายอาหารออกก็ดึงอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยนะ นะหน้าที่ของเราก็แค่ ประคับประคอง <laughs> ประคองใจตัวเองด้วยนะประคับประคองใจตัวเองด้วยประคับประคองคุณแม่ด้วย นะอันนี้คือเรื่องที่ต้อง ต้องฝึกตัวเองละนะดีแล้วล่ะนะ กลับมาจากอเมริกายังอุตส่าห์ได้มาดูแลแม่เนี่ยถือว่าโชคดี นะเพราะฉะนั้นอาจจะ ภาวนาในรูปแบบน้อยลงเพราะไม่มีเวลานะ นะแล้วอย่างหนึ่งก็จะเข้าใจคนที่เขาเฝ้าดูแล ลูกคนอื่นที่เขาดูแลให้ แทนเรามาหลายปีอะไรเงี้ยนะแทนพี่น้องคนอื่นเนี่ยนะ นะ เราเคย ส่งเงินมา support นะไม่เท่าไหร่แต่คนที่ดูแลจริงๆนี่จะเครียดมาก นะเพราะยิ่งถ้าดูแลต่อเนื่องหลายปีนี่จะสะสมความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว นะยิ่งถ้า พ่อแม่ที่ มีอาการของสมองเสื่อมและอยู่ในภาวะที่รุนแรงอยู่ นะ ยังเดินได้ยังพูดได้อะไรเงี้ยอันเนี้ย นะก่อให้เกิดความเครียดได้ง่ายมากแต่ถ้าเกิดว่า ติดเตียงแล้วไปไหนไม่ได้แล้วต้องให้อาหารทางสายยางแล้วอันนี้ไม่เท่าไหร่ นะ ยังดูแลง่ายกว่าเยอะนะ มันก็รักษาใจตัวเอง นะ เพราะว่ามันจะเป็นเหตุให้เราคิดอกุศลได้ง่ายนะ นะ นะอ่ะเชิญ
จากคุณชูแค่รู้ วันที่สี่ของการออกจากคอร์ส สี่นาฬิกาถึงห้านาฬิกา นาทีแห่งการฝึกสติ วันนี้มีเวทนาค่ะ ปวดขา คันตัวยุบยิบตลอดเวลา ก็นั่งดูใจตัวเองไป ระหว่างวันสังขารแสดงความเสื่อมให้เห็นค่ะ ปวดหัวตั้งแต่เช้า ผื่นเริ่มขึ้นตามตัว คันยุบยิบทั้งตัวเลย ยามีแต่ไม่กินค่ะ ทำหน้าที่ตามปกติแบบไม่ปกติเท่าไหร่ ดูใจยังไหวอยู่ไม่ได้ หงุดหงิด ดูใจยังไหวอยู่ไม่ได้หงุดหงิดอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ดีนะ เอาไว้ดู นะ เวลาที่เราฝึกภาวนาเนี่ยเครื่องมือพวกนี้เป็นเครื่องมือที่ดีงั้นนะเครื่องมือความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยนะ นะเมื่อก่อนนี้พอปวดหัวหน่อยก็วิ่งหายากินปวดท้องหน่อยก็วิ่งหายากินลองไม่กินให้มันดูดิดูมันเฉยๆนะ ยิ่งถ้าอายุมากขึ้นมีภาวะวัยทองด้วยแล้วเนี่ย สารพัดมันจะเป็น นะ อันนี้แหละเครื่องมือในการ เอาไว้เช็คสภาพจิตตัวเองแล้วนะดูมันที่คันก็ดูมันปวดก็ดูมัน นะเห็นไหมเห็นว่ามันเกิดขึ้นเห็นมันดับไปไหมนะสังเกตดูมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะถ้าเรา สังเกตดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะทำให้ รักษาสภาพจิตที่เป็นกลางต่ออารมณ์ที่มันเป็นทุกข์ของนั้นนะได้ นะต่อไปถ้ามันแรงกว่านี้ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งจะแรงมากไปกว่านี้เรื่อยๆนี่นะ นะมันจะยิ่งวางใจได้ง่ายนะ นะ อนุโมทนา
จากคุณอาทางสายใหม่ วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งร้อยสามสิบของการภาวนา ทำความเพียรสม่ำเสมอทุกวันเจ้าค่ะ ทำวัดเช้า เย็น เดินจงกรม นั่งสมาธิในรูปแบบ อย่างน้อยวันละสองครั้ง เจริญสติในชีวิตประจำวัน รู้กาย รู้ใจเนืองๆตลอดทั้งวัน จากที่ร่วมเดือนแล้ววันวันหนึ่งผ่านไปเร็วเหมือนไม่มีอะไรเห็นอะไรระหว่างภาวนาก็รู้สึกเป็นธรรมดา เห็นแล้วก็ดับไป สองวันนี้พบสภาวะเปลี่ยนไป จิตไม่เป็นกลางต่ออารมณ์ การนั่งสมาธิของวันนี้ รู้ลมหายใจ รู้ท้องพองยุบ นั่งไปสักพัก ตัวรู้เห็นสัญญาเรื่องราวเก่าๆ และความเสียใจโผล่ออกมาที่กลางอก เห็นแล้วเวทนาไม่ดับ เห็นสังขารปรุงต่อด้วยตัวรู้ภายในไม่ได้จมไปกับความรู้สึกของเวทนา และความคิดเห็นว่าแยกกันเป็นคนละส่วน ครั้งนี้มีตัวรู้ข้างนอกเห็นทั้งหมดนี้ด้วยเจ้าค่ะ ได้ลองมาโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจ รู้ลมหายใจได้ชัด แต่เวทนาและความคิดไม่ดับไป เลยลองมาดูที่รู้ที่เวทนาและความคิด โดยรู้ที่ลมหายใจเป็นฐานด้วยได้เห็นสัญญาสังขารทำงานและเวทนาที่แรงขึ้น ต่อมาก็จางไป รู้สึกถึงเวทนาที่ลดลง แล้วทั้งหมดก็หายไป นั่งต่อไปจนครบเวลาก็ออกจากสมาธิเจ้าค่ะ
อืม มันทำได้แค่นั้นแหละนะ นะทำได้แค่นั้นจริงๆ <laughs> ได้แต่ดูมันเฉยๆนั่นแหละ นะทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนะบางทีก็ รู้บางทีก็เหมือนจะไม่รู้อะไรอย่างนี้นะ นะ บางครั้งก็จิตเป็นกลางบางครั้งจิตก็ไม่เป็นกลาง ก็แค่ว่าสังเกตดูนะ สภาพที่จิตเป็นกลางก็ไม่เที่ยงไอ้จิตที่ไม่เป็นไม่เป็นกลางต่ออารมณ์นั้นก็ไม่เที่ยงนี่เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ นะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะ นะสังเกตดูนะ นะไม่มีอะไรที่ต้องให้ทำ นะ ในการฝึกที่จะไม่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยซ้ำไป นะปกติแล้วเวลาที่เราทำงานทำการภายนอกเนี่ยมันต้องทำมันต้องคิดมันต้องค้นคว้าแสวงหาความรู้ นะหาความร่วมมืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดนะแต่เวลาภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องทำอะไร นะเพียงแต่เฝ้าสังเกตดูถ้าจะต้องทำนะก็คือทำความเพียรเนี่ยนะ เพียรที่จะเฝ้าสังเกตดูอาการดูอารมณ์ดูสภาวะทั้งหลายที่มันกำลังปรากฏเกิดขึ้น ในขณะนั้นๆนะทำได้แค่นั้น ยิ่งโยมในโชคดีตรงที่ว่าไม่มีลูกหลานอะไรที่ต้องมานั่งเลี้ยงต้องมาวุ่นวายกับเด็กๆนี่นะ ยิ่งดี นะมีเวลาที่จะดูแลตัวเองเต็มที่นะดูแลมีเวลาจะภาวนาได้ตลอดทั้งวันนะ ต้องถือว่าเป็นเรื่องโชคดีละ นะบางคนก็เที่ยวไปหานู่นหานี่มาทำให้มันวุ่นอยู่ทั้งวันนะหาแมวหาหมามาเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ นะจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับตัวเองนะบางทีเป็นอย่างนั้นนะทีนี้ถ้าเรามีภาระอย่างอื่นเหลือภาระอย่างเดียวคือภาระที่จะต้องดับทุกข์ให้กับตัวเองเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องฉลาดอย่างหนึ่งนะ นะก็ฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะถ้า พวกที่ไม่ค่อยมีสภาวะหวือหวาเนี่ยบางทีมันก็ไม่น่าสนุกเท่าไหร่เวลาเราภาวนา เหมือนไม่มีอะไรให้ดู แต่จริงๆแล้วอารมณ์มีให้ดูอยู่ทั้งวันเพียงแต่ว่าอารมณ์นั้นไม่ได้หวือหวา น่าตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างบางคนที่เขามีสภาวะที่มีสมาธิเป็นฐานดีๆอย่างเงี้ยนะ นะบางทีก็น่าเบื่อหน่ายเพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ไปดูไปเรื่อยๆ นะดูไอ้แบบเรียบๆนี่แหละ นะโดยเฉพาะต่อให้อะไรมันหวือหวาก็ตามมีสภาวะหวือหวาก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเจอบ่อยเข้ามันก็เลิกหวือหวาไปเองมันก็จะเฉยๆมากขึ้น นะเจอแล้วก็เฉยๆมากขึ้นรู้จักมันแล้วเนี่ยนะสภาวะนี้เคยเห็นเห็นแล้วสภาวะนี้เคยเกิดแล้วเนี่ยที่มันไม่ค่อยมีเรื่องน่าตื่นเต้นแล้วทีนี้ นะมันก็จะเบื่อหน่ายอยากจะหาอะไรอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะ หาอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้น นะแปลว่าจิต มีตัณหาเข้าไปทำงานแล้วแค่นั้นเองนะก็สังเกตดูแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสภาวะไม่หวือหวา ก็เฝ้าสังเกตดูอยู่เฉยๆนี่แหละไม่หวือหวาก็ไม่เป็นไรดูไปเรื่อยๆ นะมันจะถึงเมื่อไหร่มันจะเข้าใจเมื่อไหร่มันจะจะจะแจ้งขึ้นมาเมื่อไหร่อีกเรื่องนึงไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราก็คือสร้างเหตุ สร้างปัจจัยให้แก่ ปัญญานะ ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองทำหน้าที่แค่นั้น นะ อ่ะเชิญ
จากคุณดิ่งแค่รู้ ช่วงนี้แม้จะได้ไม่แม้จะไม่ได้ส่งการบ้าน แต่ก็ปฏิบัติทุกวัน เห็นการเกิดของจิต แต่มีข้อเสียตรงที่รู้ว่าสภาวะจิตแต่ยังไม่ให้กิเลสชักนำ เช่น เมื่อเดือนเมษามีสภาวะเบื่ออาหาร กินได้น้อย กินอาหารไม่อร่อย ทั้งๆที่เป็นอาหารที่ชอบและรับประทานอร่อยเสมอ แต่ว่าเดือนนั้นกินอะไรก็ไม่อร่อยเลย แต่ก็พยายามกิน แต่พอมาเดือนพฤษภากลับมีสภาวะกินอะไรก็อร่อยไปหมด ปกติจะไม่รับประทานอาหารตอนเย็น เพราะจะมีความรู้สึกอิ่ม จึงไม่มีอาการหิวอาหาร แต่ปรากฏว่าอยากกินอาหาร แม้ว่าจะมีอาการอิ่มท้องอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังจะอยากกินกินต่อ ทั้งๆที่จิตก็รู้ว่าอิ่ม จนในที่สุดก็มานั่งพิจารณาความอยากของตนเอง เพราะรู้สึกว่าตนเองกินมากไป มากจนจุกแน่นไปหมด จึงตัดสินใจลดอาหารมื้อเย็น ตอนนี้เริ่มทำได้ และกลับมาสู่สภาพสภาวะสภาพเดิม ที่ไม่ต้องรับประทานอาหารมื้อเย็น ทำให้มีเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มค่ะ
ก็อย่าไปตามใจมันแค่นั้นเองนะ เวลามันมีสภาวะ ตัวอยากกินขึ้นมาเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะมันกินได้ทั้งวันอิ่มแล้วก็ยังรู้สึกอยากจะกินอยู่อย่างนั้นแหละนะ กินไปพักเดียวหิวอีกแล้วอย่างนั้นนะนะสภาวะตัวนี้นะเพราะฉะนั้น ใครที่เจอสภาวะอย่างเงี้ยนะให้ พยายามปรับตัวเองให้เป็นปกติ ถึงเวลากินค่อยกินเคยกินแค่จานหนึ่งสองจานพอเงี้ยกินแค่นั้นอย่ามากไปกว่านั้น นะ ถ้ามากไปกว่านั้นน้ำหนักก็จะขึ้นแค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นทานเท่าที่เคยทาน นะแค่นั้นเองทีนี้พอถึงเวลาที่มันเบื่ออาหาร ก็ทานเท่าที่เคยทานเหมือนเดิมนะเวลาเจอสภาวะที่เบื่ออาหารอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นอยู่เป็นเดือน นะสองสามเดือนมีบางคนนะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา สังเกตดูจิตตัวเองได้เร็วพออารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะได้เร็วพอนะเพราะพวกนี้มันจะอยู่ไม่นานนะถ้าอยู่เป็นเดือนนี่แปลว่ามันแช่หนักอยู่พอสมควร นะอันนี้ต้องระวัง รวมถึงสภาวะอื่นด้วยนะ อะไรที่มันแช่มาเป็นเดือนแล้วนี่แปลว่าผิดปกติแล้วทั้งนั้นแหละนะปัญญาไม่ทำงาน แค่นั้นเอง นะที่ปัญญาไม่ทำงานเพราะว่าสมาธิอาจจะไม่ตั้งมั่นมากพออย่างเงี้ยนะ นะหรือเรื่องของศีลอย่างเงี้ยต้องไปเช็คตัวเองต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองด้วยนะ ศีลเราเป็นยังไงสมาธิเป็นยังไงนะทำไมมันไม่รู้เรื่องอะไรสักทีทำไมมันติดอยู่แค่นี้อย่างเงี้ยนะต้องไปสำรวจตัวเองด้วย นะ มีคำถามมีคำถามหนึ่งอะที่ถามว่ามีความเบื่อมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะ นะตอบเลยก็แล้วกันนะคุณอะไรจำไม่ได้แล้ว นะเราก็เบื่อติดอาการเบื่อมาเป็นเดือนแล้ว การเบื่อนี่เป็นสภาวะญาณตัวหนึ่งนะนะไม่ใช่สภาวะทั่วไปนะอันนี้เป็นตัวหลักตัวหนึ่ง นะมันเบื่อรุนแรงมีอะไรก็เบื่อไปหมดเบื่อจนไม่อยากจะปฏิบัติบางทีนะ นะ นั่งห้านาทีก็เบื่อแล้ว นะสวดมนต์ไว้ได้หน่อยก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ยนะทำอะไรก็เบื่อไปหมดไม่เป็นสาระสักอย่างทำงานทำการภายนอกก็เบื่อ นะถ้าใครที่เจอสภาวะเนี้ย ก็เหมือนคำตอบเมื่อสักครู่นี้เลยคือทำให้มันเหมือนปกติแค่นั้นแหละ แล้วก็พอสังเกตอาการเบื่อ นะบางคนติดอยู่เป็นเดือนบางคนเป็นอยู่หลายเดือนนะตัวนี้นะ นะ เลิกภาวนาไปเลยก็มีพอไม่ภาวนาก็ถอยหลังไปทีเนี้ย นะพอถอยหลังไปแล้วเป็นยังไงฮะพอถอยหลัง หลุดจากอาการเบื่อแต่ไม่ได้หลุดไปข้างหน้าหลุดไปข้างหลังเนี่ยนะ นะพอมันถอยหลังเนี่ยมันก็จะขยันขึ้นมาอีกทีเนี้ยเจอสภาวะทุกข์โน่นทุกข์นี่ก็อยากจะปฏิบัติขึ้นมาอีก นะพอปฏิบัติไปได้สักหน่อยก็พอมาเจอไอ้เบื่อนี่อีกนั่นแหละ นะ มันต้องฝืน นะไปต่อให้ได้นะถ้าไม่หลุดสภาวะนี้นะมันก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะ นะเดี๋ยวก็เหม็นเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ ผุดลุกผุดนั่งทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรแปลกๆเนี่ยงุนงิดง่ายราคะโทสะเกิดง่ายอะไรเนี่ยสภาวะญาณมันจะหมุนวนอยู่อย่างนี้ นะถ้าเราไม่ไปต่อเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้น ฝืนมันทำอะไรให้เป็นปกติเคยนั่งเท่านี้นั่ง เวลานี้เคยนั่งสมาธิลุกขึ้นมานั่งนะไม่ตามใจ นะไม่ตามใจตัวเอง นะนี่ถ้าเรา นะฝึกรู้อย่างต่อเนื่องเนืองๆอยู่อย่างเงี้ยสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะไม่ควรเกินอาทิตย์นะสภาวะพวกนี้นะ นะถ้าเกินถ้าติดอยู่เป็นเดือนนี่แปลว่านะเรา ไม่มีไม่ไม่ฝืนมันแค่นั้นเอง นะไม่มีความเพียรมากพอที่จะฝืนมันหรือไม่มีกำลังมากพอที่จะฝืนมัน นะก็ต้องไปสำรวจตัวเองนั่นแหละศีลสมาธิปัญญานี่แหละนะไปสำรวจตัวเองดู นะแล้วก็ นะฝืนอกฝืนใจตัวเองหน่อยนะ นะเพราะตัวนี้มันทำให้ไม่อยากปฏิบัติจริงๆนะต้องฝืนจริงๆมันไม่ใช่เบื่อเฉพาะไอ้ตัวสภาวะที่มันเกิดเนี่ยมันเบื่อผู้เบื่อคนเบื่ออาหาร นะเบื่อแต่งเนื้อแต่งตัวเบื่อแม้กระทั่งจะอาบน้ำอาบท่าบางทีนะมันเบื่อไปหมดนะ เบื่ออย่างที่ชนิดที่หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าเบื่ออะไรเนี่ยนะนะถ้าเจอพวกนี้ก็ต้อง ปรับใจตัวเองหน่อยนะ